สยามในสงครามโลกครั้งที่ 1 และผลกระทบที่ตามมา สยามเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ภายใต้สถานการณ์ที่แตกต่างกันมาก สงครามโลกครั้งที่ 1 1914 1918 ตอนแรกเป็นกลาง เมื่อสงครามปะทุขึ้นในปี 1914 สยาม ประเทศไทยในปัจจุบัน ภายใต้การปกครองของรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ประกาศตัวเป็นกลาง เข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตร 1917 ในปี 1917 สยามประกาศสงครามกับเยอรมนีและออสเตรียฮังการี โดยส่งทหารไปร่วมรบในยุโรป ซึ่งเป็นประเทศเอเชียเพียงไม่กี่ประเทศที่เข้าร่วมสงคราม ผลที่ได้รับหลังสงคราม สยามได้เข้าร่วมสันนิบาตชาติ และได้รับประโยชน์ทางการเมือง เช่น การยกเลิกสนธิสัญญาไม่เป็นธรรมกับชาติตะวันตก สงครามโลกครั้งที่ 2 1939 1945 ตอนแรกเป็นกลาง เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 2 เริ่มขึ้น สยามภายใต้รัฐบาลของจอมพลพิบูลสงคราม พยายามวางตัวเป็นกลาง ญี่ปุ่นบุกสยาม 8 ธันวาคม 1941 ญี่ปุ่นใช้กำลังบุกสยาม เพื่อใช้เป็นทางผ่านโจมตีอังกฤษ สุดท้ายรัฐบาลไทยต้องยอมให้ญี่ปุ่นใช้ดินแดน และลงนามเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร 1942 ไทยประกาศสงครามกับอังกฤษและสหรัฐ อย่างไรก็ตาม ขบวนการเสรีไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐและอังกฤษ ทำให้ไทยสามารถพลิกสถานการณ์หลังสงครามได้ ผลที่ได้รับหลังสงคราม ไทยสามารถรักษาเอกราชไว้ได้ โดยอ้างว่าการประกาศสงครามเป็นโมฆะและยอมจ่ายค่าชดเชยบางส่วนให้กับประเทศที่ได้รับผลกระทบ